สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึง 10 อันดับสายพันธุ์สุนัขที่เป็นสายพันธุ์ยอดฮิต เลี้ยงง่าย และเป็นกระแสนิยมที่สุดในประเทศไทยในปี 2022 นี้ มาดูกันว่าเจ้าสีขาน่ารักสายพันธุ์ไหนจะเข้าวินติด 10 อันดับกันบ้าง ไปดูกันค่ะ อันดับ 10 Bulldog ลักษณะรูปร่าง โดยรวมของ Bulldog ที่ดีและสมบูรณ์แบบจะมีรูปร่างกลมๆ บึกบึน ตัวหนาและมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง มีศีรษะใหญ่และกว้าง ช่วงไหล่จะกว้างกว่าสะโพก บริเวณหน้าผากจะมีรอยย่นลึก ส่วนหางจะขดและแนบกับหลัง อุปนิสัย โดยรวมเป็นสุนัขที่ฉลาด ร่าเริง แถมยังมีความอดทนสูง อารมณ์มั่นคงเสมอต้นเสมอปลาย มีความกล้าหาญ และมีความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยว ไหนจะยังชอบออกกำลังกายอีกด้วย ราคาจำหน่ายทั่วไปเริ่มต้น 4,500 บาท ถึง 12,000 บาท อันดับ 9 ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ ลักษณะรูปร่างโดยรวมของลาบราดอร์ที่ดีและสมบูรณ์แบบจะมีโครงสร้างพื้นฐานที่มีความแข็งแรง สามารถทนกับสภาพอากาศได้ดี มีขนสองชั้น โคนหางมีความหนาและเรียวจนถึงปลายหาง อุปนิสัย โดยรวมเป็นสุนัขที่มีเสน่ห์ สามารถฝึกได้ง่าย มีความฉลาด ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี กระตือรือร้นตลอด และเป็นสุนัขเฝ้ายามได้ดีอีกด้วย ราคาจำหน่ายทั่วไปเริ่มต้น 6,000 บาท ถึง 15,000 บาท อันดับ 8 Golden Retriever ลักษณะรูปร่างโดยรวมของโกลเด้นที่ดีและสมบูรณ์แบบจะมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 22-26 กิโลกรัม และมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 51-60 เซนติเมตร เป็นสุนัขขนาดกลางที่มีขนแน่นเป็นลอนปกคลุมทั่วทั้งตัว โครงสร้างลำตัวได้สัดส่วนที่พอดี อุปนิสัยโดยรวมเป็นสุนัขที่มีเสน่ห์ ขี้เล่น ช่างประจบเอาใจ เป็นมิตร ชอบการผจญภัยอยู่เสมอ และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากอีกด้วย ราคาจำหน่ายทั่วไปเริ่มต้นที่ 6,000 บาท ถึง 15,000 บาท อันดับ 7 ไซบีเรียนฮัสกี้ ลักษณะรูปร่างโดยรวมของไซบีเรียนที่ดีและสมบูรณ์แบบจะมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 15-28 กิโลกรัม และมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 50-60 เซนติเมตร ลำตัวปกคลุมไปด้วยขนหนา ลักษณะคล้ายหมาป่า มีหน้าตาที่ดุ อุปนิสัยโดยรวมเป็นสุนัขที่มีนิสัยเป็นมิตรเข้ากับคนง่าย ร่าเริง ขี้เล่นพอสมควร และยังมีนิสัยกระตือรือร้น ชอบที่จะหาสิ่งใหม่ๆทำ เนื่องจากความชอบเล่นก็อาจจะทำให้เล่นอะไรที่แรงๆได้ ราคาจำหน่ายทั่วไปเริ่มต้น 8,000 ถึง 15,000 บาท อันดับ 6 ปั๊ก ลักษณะรูปร่างโดยรวมของปั๊กที่ดีและสมบูรณ์แบบจะมีร่างกายขนาดเล็กถึงปานกลาง ลำตัวตัน มีกล้ามเนื้อแข็งแรง ใบหน้าจะสั้นและย่น ตาโปนกลมโต ใบหูจะพับลงด้านข้าง ขนสั้นเกรียนปกทั่วลำตัว หางมีลักษณะบิดเป็นเกลียวม้วนขึ้น อุปนิสัยโดยรวมเป็นสุนัขที่นิสัยน่ารัก กล้าหาญ และยังแข็งแรงมากอีกด้วย เนื่องจากเป็นสุนัขพันธุ์เล็ก จึงเหมาะแก่การเลี้ยงในพื้นที่อาศัยที่ไม่ได้ใหญ่มาก หรือเป็นห้องพัก แต่สุนัขพันธุ์นี้จะทนกับอากาศร้อนไม่ดีนัก ควรดูแลสภาพอากาศให้ดี ราคาจำหน่ายทั่วไปเริ่มต้น 4,500 บาท ถึง 12,000 บาท อันดับ 5 ยอร์กเชียร์เทอเรีย ลักษณะรูปร่างโดยรวมของยอร์กเชียร์ที่ดีและสมบูรณ์แบบจะมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 1-5.4 กิโลกรัม ตลอดลำตัวจะถูกปกคลุมด้วยขนยาว มีลักษณะเรียบและลื่นสวยงาม อุปนิสัยโดยรวมสุนัขยอร์กเชียร์เป็นสายพันธุ์ที่กล้าหาญไม่ค่อยเกรงกลัวอะไร มีความสามารถได้ยินในระยะไกลๆ สามารถเฝ้าบ้านได้ดี เป็นสุนัขที่ชื่นชอบกับการอยู่กับเจ้าของและติดเจ้าของ ไม่เห่าพร่ำเพรื่อโดยไม่มีสาเหตุ ราคาจำหน่ายทั่วไปเริ่มต้น 8,000 บาท ถึง 20,000 บาท อันดับ 4 บีเกิล ลักษณะรูปร่างโดยรวมของบีเกิลที่ดีและสมบูรณ์แบบจะมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 8-13 กิโลกรัม และมีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 33-38 นิ้ว มีลักษณะลำตัวที่ยาวกว่าส่วนสูง มีหูปรก อุปนิสัยโดยรวมเป็นสุนัขที่ร่าเริง เป็นมิตร ไม่ขี้อาย ไม่ขี้กลัว ไม่ก้าวร้าวต่อคนและสัตว์อื่นๆ สามารถปรับตัวเข้ากับผู้คนได้เป็นอย่างดี มีพลังเหลือล้นที่จะเล่นตลอด ราคาจำหน่ายทั่วไปเริ่มต้นที่ 10,000 ถึง 15,000 บาท อันดับ 3 ชิสุ ลักษณะรูปร่างโดยรวมของชิสุที่ดีและสมบูรณ์แบบจะมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 4.5 ถึง 7.5 กิโลกรัม ส่วนสูงประมาณ 25-27 เซนติเมตร ศีรษะกลมโต มีสีขาวเด่นตรงหน้าผาก ปากสั้น มีความยาวของลำตัวมากกว่าความสูงเล็กน้อย การเดินก้าวสง่าผ่าเผย หน้าเชิดขึ้น อุปนิสัยโดยรวม เป็นสุนัขที่รักความสะอาดและเป็นมิตร ปรับตัวได้ดี แต่ก็มีนิสัยดุ เห่าเก่ง สุนัขชิสุนั้นชอบวิ่งออกกำลังกาย และทำกิจกรรมร่วมกับเจ้าของ จึงควรพาออกไปเล่นบ่อยๆ ราคาจำหน่ายโดยทั่วไปเริ่มต้นที่ 3,500 บาท ถึง 15,000 บาท อันดับ 2 ชิวาว่า ลักษณะรูปร่างโดยรวมของชิวาว่าที่ดีและสมบูรณ์แบบจะต้องมีกะโหลกศีรษะกลม หูขนาดใหญ่ ดวงตากลมโต หน้าสั้น ลำตัวยาวและสั้นตามลักษณะของแต่ละตัว มีสัดส่วนของขาที่พอดี ท่าทางการเดินจะเดินเตะขาเหมือนม้า อุปนิสัยโดยรวมเป็นสุนัขที่มีความฉลาดและจงรักภักดีต่อเจ้าของมาก ค่อนข้างติดเจ้าของ ชอบประจบประแจง โดยปกติจะเป็นสุนัขที่ไม่ค่อยชอบส่งเสียง หากไม่ถูกรบกวน แต่ถ้าหากถูกรบกวนก็จะส่งเสียงเห่าออกมา และเสียงเห่าค่อนข้างจะดังแหลมเหมือนสุนัขพันธุ์เล็กทั่วๆไป ราคาจำหน่ายทั่วไปเริ่มต้น 4,000 บาทถึง 10,000 บาท อันดับ 1 ปอมเมอเรเนียน ลักษณะรูปร่างโดยทั่วไปของปอมที่ดีและสมบูรณ์แบบจะมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 1.7 ถึง 2.5 กิโลกรัม ขนาดกระทัดรัด หลังสั้น ขนชั้นล่างจะอ่อนนุ่ม ส่วนขนชั้นบนจะหนาทึบ หยาบกว่าขนชั้นใน ตำแหน่งโคนหางสูง มีขนมากเป็นพวง วางราบบนหลัง มีการเดินก้าวที่คล่องแคล่ว มั่นคง สง่างาม อุปนิสัยโดยรวมเป็นสุนัขที่ค่อนข้างตื่นตัวเสมอ มีนิสัยอยากรู้อยากเห็น มีความฉลาด มีความซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ แต่ปอมจะมีนิสัยตกใจง่าย เห่าเก่งมาก ทำให้ผู้ที่ไม่เคยเลี้ยงอาจจะไม่ชินกับนิสัยส่วนนี้สักเท่าไหร่ ราคาจำหน่ายทั่วไปเริ่มต้นที่ 8,000 บาทถึง 20,000 บาท เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ 10 อันดับสุนัขน่าเลี้ยงที่เรานำมาฝาก คงโดนใจคนรักน้องหมากันไปเต็มๆนะคะ ใครที่จะเลี้ยงพันธุ์ไหนก็คงแล้วแต่ความชื่นชอบ ขอแค่ดูแลเอาใจใส่ไม่ทอดทิ้งเป็นดีที่สุด เพราะต้องไม่ลืมว่าสุนัขก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันนะคะ